ทีมน้อยนาฬิกาวันนี้ จะพา ไปล่ากระปอมครับวันนี้ ดูกันว่าจะได้กี่ตัว
อันนี้เฮ็ดยัง
ทำหนังสติ๊กครับ
มัดเป็นปะเนี่ย
ไม่ค่อยเป็นนะ
เศร้าเศร้า มันบ่เป็นเศร้าบ่คือแล้ว
เดี๋ยวแกก็ไปจังซี่ละ
มีบ่วงพร้อมบ่
ก็พร้อมแล้วนะครับ
ไปทางพุ่นแล้ว
หนังสติ๊กพร้อมยิ่งเด้อ
มันหลบละ ทางนี้ละ วันนี้หากินโดยพานทีมครับพานทีมน้อยร้อยลีลา <laughs> ไปแล้วครับ โอ้ลบโอ้ลบเก่งเนาะ
เก่งว่าตัวนี้
ใส่มันแขะเนาะ
นี่
ลงหรือเปล่า
นี่
เอ้ย เอ้ยเป็นปะเนี่ย ฮะ นี่ใกล้ตั้มนี่
ไป
ยัง
เอาถึงมันอยู่อีก
โอ้
ห่วงไงพวก
เรียบร้อยครับแล่นเข้าป่าแล้วครับ เบิดเทเลยเท่แท้ว่าตัวนี้ไหม ทีมน้อยครับทีมน้อยพลาดอีกตามเคยครับดูแล้ว โอ้ย
น้ำหนักตีมานี่
เอ๊ะ
นั่นน่ะนั่นน่ะ
เอาบ่วงมาดู เฮ็ดบ่วงดีๆนะสันเด้อ
เอามันมาขยายให้ นี่นี่ นั่นนั่นน่ะ นั่นนี่ไม่ควรแดงๆนี่ไหม ครับ เห็นละ
ลบบ่วง
โอ้โห
กายอ่ะ
นั่นน่ะ ตัวนี้คือทะเลทะเลเทินเทนนะ
เฮ้ย
มาออกมานี่ ครับ
เดี๋ยว
เห็นไหมครับท่านผู้ชมนะตอดเงาแงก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 นะครับนะ ครับนะมันอยู่ตรงนั้นครับนะ
ไม่บ่วงไอ้สั้นนะ
นะ
โอ้แลนไก่
อุ้ย มาละบอกเฉลี่ยพอดีอะ
เอาวะ
ว่าเขา อึ๊บ เนี่ยทุกคน เอาละครับ
คอแดงครับ
คอแดงตัวบักแย่เลยนะครับ โอ้ย โอ้โหตัวบักใหญ่เลยครับ
อย่างว่านี้งอยขอนครับงอยขอน โอ้ผ่านเขาข้างหลังเนาะผ่าน นี่จะมันสีแลนมาจากหน่อย โอ้ยอย่างวะ โหได้แล้วหนึ่งโตครับหนึ่งโต <laughs>
ได้แล้วครับ
อ๋อใส่ถุง
ไม่รู้ใส่อยู่ไหน
ไผ่
เอามาลง
เอาจับได้ละ
จับตรงนี้มัน
จับหัวเลย
ประกาศเลย
หัวจับหัวเลย โอ้
จับแบบไหนจับแบบไหน
วันนี้นั่นว่าเคยหาจับเลย
ฮะ เคยหาแต่ไม่เคยจับเนาะ
โอ้ยอย่างวะ เอามันสีเลียนหนี จับเลยแม่จับข้อนะ เออ จับปุ๊บเลยไหม
เฮ้ย
แน่ เฮ็ดเรียนอยู่ประเทศจับปุ๊บเลยไหม เอาวางลงสินะ เอาจับ ปุ๊บได้ไหม เออ จะจับมันแห้งมันสีตาย เอาบ่วงออก
นี่อะไรวะ
โอ้ ผ่านนี่ยังคือหาเฮ็ดบ่เป็นประเทศ เอาได้กินว่าบ่แล้วแรงดอกพี่น้องเอ้ย ผ่านขี้โม่หาบ่เป็นตัวนี้
ของกูแม่
จังที่ปลดเอาปลดทางไหนก็ปลด ได้แล้วครับหนึ่งโตหนึ่งโต จังหวะนี้ เจียหน่อยแก้มือไหมครับโอ้เฮ็ดบ่วงดีๆนะ เอาบ่วงใหญ่กว่านั้น เจียหน่อยแก้มือไหมครับ บักข้อแดงครับบักข้อแดง
สีได้ป่ะนี่
นี่ฝนตัวหนึ่ง เนี่ยวะเขาหู้ละ
สติ๊กเกอร์นะสติ๊กเกอร์
ใส่ฝีมือนะ ฝีมือคุบครับ ทางนี้เตี้ย ย่างไปพุ่น ย่างขามไปพุ่น ขี่มาเป็น10 โลแล้วยังบ่มีผลงานเลยครับ เตี้ยน้อย ทางนั้นล่ะโอนมาพี่หรอ
แล่นมาให้แน่
<laughs> นี่ได้กินแรงมาดิ นิ่ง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 เออ นิ่งนิ่ง ได้เขาได้เขา ได้เขา เฮ้ย เอาละ
เอาไตใหม่ผู้ความห้าม
ว่า ยามเนาะ เขามาดึงเขาที่เออ ได้แล้วได้กินย่างแล้ว ตาบอดวะนี่กระปอมตัวนี้
ฮะ
มันตาบอดเดี๋ยวเลยวันนี้
เนี่ย เฮียว่ะ
<laughs> อย่าบ้า
โอ้โห
โอ้
ตัวแล้ววะ
เอาจับ จับเลยจับแห้งๆ นะเฮ็ดเยอะแยะเยอะแยะมันก็สิกัดดอก เออ ดึงเลย เอาออก เป็นวะ โอ้แบบนี้มันว่าเสี้ยนกับปอม เสี้ยนแนวใดเนี่ย
เสียนยิ่งเนาะไม่ได้เสียนแนว้นี้
โอ เสี้ยนยิงเสี้ยนจับตายจับเป็นบ่ได้เด้อเนี่ย ยันมันกัด ชั่วโมงหนึ่งผ่านไปครับปลดบ่วงยังบ่ได้
เอาแค่นี้ครับ
แกแม่
สวัสดีซุมนี่
โอ้ได้อีกตัวแล้วนี่
หาตัว
หาตัวแล้ว
ค้างใหญ่ ค้างใหญ่ครับค้างใหญ่ครับ ค้างใหญ่ครับ อุ้ยนี่ครับ ค้างคอได้ครับเอาไปไว้นั่นนะ เฮ้ยบอสราชิขาดโอ้โห โอ้โห
สุดยอดเลย
สุดยอดเลยครับ ไม่ต้องเอาแล้ว50เด้อ โอ้โหตบไง อุ้ยครับขนาด โอ้โห มัน นี่ครับ ขอได้ครับขอได้
อีกัวน่าครับ
ฮะ
อีกัวน่า
<laughs> ลงไปซุมูนี่เสี่ยวตัวแง่เขา